ค่ะสวัสดีชาวราศีสิงห์และราศีสิงห์นะคะ เราจะมาดูความรักของคุณกันนะคะ คลิปนี้เป็นยังไงบ้างในช่วงเดือนเมษายน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 เมษายนนะคะ เรื่องราวความรักของชาวราศีสิงห์นั้นจะเป็นพลังงานแบบไหนมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็แนวโน้มเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาส่องความคิดความรู้สึกของคู่รักของคุณด้วยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงบ้างและเขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นั่นเองนะคะสำหรับชาวสิงห์นะจะเกิดตั้งแต่วันที่24 กรกฎาคมนะคะ ถึงวันที่ 23 สิงหาคมนั่นเอง การแบ่งวันที่ของแม่หมอนะคะ ก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ ซึ่งไม่ตรงกับของไทยนะ การเปิดไพ่ก็จะเป็นโดยรวมเท่านั้นเอง ซึ่งพลังงานจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องชมเพื่อความบันเทิง หรือว่าเป็นแนวทางเท่านั้นเองนะคะ พิจารณาตามแม่หมอไปด้วยนะว่าพลังงานของเราตรงกับจุดไหนบ้าง เพราะว่าจะตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้าง หรือในบางกรณีไพ่อาจจะสลับกันเลยก็มีด้วยนะคะ เพราะว่านี่เป็นดวงโดยรวมนั่นเองเนาะ และคณาราศีชมได้นะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงของเราตรงๆเลย ID LINE ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปนะคะ เข้ามาปรึกษาหารือกัน หาแนวทางแก้ไขยังไงถึงจะดีที่สุดนะคะ หรือว่า อยากจะรู้ว่าจังหวะที่เราและเขาเจอกันเป็นจังหวะที่ในดวงชะตาของเรานั้นเจอเนื้อคู่บ้างหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะสามารถดูได้แล้วก็เปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ ดูแบบใน YouTube เลยนะคะอ่ะเข้าสู่ภาพรวมไปก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้าง Temperance เป็นไพ่หลักนะคะ ก็คือว่าชาวราศีสิงห์ต้องการการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนตัวเองก็ได้ด้วยนะคะ คุณต้องการที่จะให้รักของเรานั้น ปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้น อยากจะให้คนรักเปลี่ยนนิสัยตัวเองด้วย ความขี้วีน ความ ขี้หงุดหงิด จู้จี้ ขาดเหตุผลก็มี นะคะ แล้วก็ในบางกรณีนะ บางท่านนะก็ คนรักของคุณเป็นคนที่เจ้าอารมณ์ขี้โมโห หัวฟัดหูเหวี่ยง เหมือนเด็กที่ไม่ค่อยรู้ความจริงแล้วเอามาจับต้นชนปลายแล้วก็เอามา บอกว่าเป็นเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยแหละคือคนรักของคุณ เอาอารมณ์เป็นตัวนำ คุณรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อแท้เหลือเกินนะคะ เอาอารมณ์เป็นตัวนำไม่พอ จู้จี้จุกจิกไม่พอ แล้วก็มั่นใจในตัวเองเกินเหตุ <laughs> เหนื่อยเนาะ ชาวสิงห์ คุยอะไรก็คุยไม่ได้ คิดว่าอย่างนั้นคือใช่ สิ่งที่ตัวเองคิดน่ะถูกหมด เมื่อไหร่จะเปลี่ยนตัวเองสักที เมื่อไหร่จะฟังอะไรสักที นะ มีราศีเมษนะคะ มีราศีธนู มังกรนะคะ ราศีกัน ราศีสิงห์ด้วยกันก็มีพิจิกก็มาด้วยนะคะ ถ้าไม่มีราศีตามที่แม่หมอพูดก็ตามหน้าไพ่เลยนะคะ ใครสักคนหนึ่งต้องการที่จะ ให้ เขามีสติบ้าง เงียบบ้าง นิ่งบ้าง ฟังเหตุผลก่อนที่จะเอามาพูด ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่จะไม่คุยด้วยแล้วนะ จะเดินหนีแล้วนะ อึดอัดนะคะ เหนื่อยอ่ะ ถ้าไม่รู้จักนิ่งเป็นนะ ก็คือจะปล่อยให้อยู่คนเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อยู่กับความมั่นใจในตัวเอง อยู่กับทิฏฐิของตัวเองไปเลย อะไรอย่างนั้นนะ ก็จะมีด้วย เพราะว่าคุณไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว อยากจะอยู่ห่างๆกับคนแบบนี้ พลังงานด้านลบหมดเลยนะคะ เรากำลังอารมณ์ดีๆอยู่ พอมาเจอเขา พอแฟนมาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย งานเข้าอีกแล้วนะคะ ทำบรรยากาศให้เสียเลยทีเดียว มาบ่นนู่นนี่นั่นจุกจิก เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์แล้วก็ชาวสองนะคะ ต้องการที่จะอยู่เข้ามุมกัน มุมใครมุมมันนะคะ ฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินต้องเข้ามุมแล้วล่ะตอนนี้อยู่ใกล้กันไม่ได้ เหมือนน้ำกับไฟ เอ้ยไม่ใช่สิเหมือนไฟกับไฟเลยนะคะ ร้อนกับร้อนนั่นเอง คุณก็เป็นชาวราศีสิงห์ สิงห์ยังไงก็คือสิงห์จะไม่ยอมใครง่ายๆ ถ้าไม่มีเหตุผลมากพอ เขาก็เป็นราศีเมษ หรือไม่ก็ราศีกัน นิ่งยิงทั้งคู่ โอ้โห มั่นใจในตัวเองทั้งคู่เลยนะคะ เชื่อเฉือนกันมากนะคะ ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นคู่เวรคู่กรรม มวยคู่เอกจริงๆ เถียงกันให้ตายยังไง ทะเลาะกันยังไงก็เลิกกันไม่ได้นะคะ เป็นคู่กรรมจากอดีตชาตินะคะ เข้ามาชดใช้กันในชาตินี้ นั่นเอง เนาะ เถียงกันก็เถียงกันไปเถอะ แต่ก็ไม่เลิกกันสักทีนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้น รักๆเลิกๆ พอดีกันปุ๊บก็ทะเลาะกันใหม่ พอทะเลาะกันใหม่ก็ดีกันปุ๊บ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้จะลูกดกนะคะ คือตอนง้อกันนี่แหละสำคัญนะคะ เข้ามุ้ง เอ้ย สมัยนี้ไม่มีมุ้งแล้วนะ ก็ผู้ไต่ผู้ไต่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องนะคะ ก็สำหรับท่านที่ให้คนรักยืมเงินนะคะ มีการช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละนะคะ ก็จะนำพาปัญหาให้เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าในบางครั้งถ้าเราจะทวงเขา ถ้าเราเดือดร้อนที่จะใช้เงินเนี่ย เขากลับเหมือนกับว่าแถไม่ให้ ไม่อยากให้หรือไม่มีให้ก็ได้ คือทวงกันไม่ได้แล้วก็มีปัญหากันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งกรณีนะ คนรักของคุณหรืออะไรยังไงเนี่ยแหละ ก็เป็นความรักที่มาพร้อมผลประโยชน์ด้วย อยากจะให้เป็นนารีอุปถัมภ์ต้องการที่จะได้รับ ความรักเนาะก็ต้องมาพร้อมหน้าตาทางสังคม พร้อมการเงิน พร้อมสิ่งที่จะได้รับ มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย จริงๆแล้วนะคะ หลายๆคู่เลย คุณเป็นเนื้อคู่กันนะ แต่ว่าจะเป็นในลักษณะที่ เนื้อคู่ คู่เวรคู่กรรมนะคะ จะต้องชดใช้กันไปในชาตินี้ เดี๋ยวเราจะมาดูความคิดความรู้สึกของเขานะคะ เป็นยังไงบ้าง เขาก็เหนื่อยก็ท้อไม่ต่างจากคุณนะคะ แต่เขาจะพยายามทำนิ่งๆเฉยๆ เขาเป็นคนที่สามารถ เก็บกดได้มากกว่าคุณ เก็บอารมณ์ได้มากกว่าคุณ นิ่งมาก นิ่งเหมือนตายเลยทีเดียวนะคะ นิ่งเป็นก้อนหินไปเลยทีเนี้ย เพราะว่าต้องการที่จะเอาชนะคุณโดยความนิ่ง หรือว่าไพ่จะสลับกันอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์เองที่ เป็นก้อนหินเลยนะคะ ใครนิ่ง ได้นานกว่า หรือว่าใครคุยก่อนคนนั้นแพ้ ประมาณนั้นเลยนะคะ วัดกันตรงนี้เลยความแพ้ความชนะ ใครคุยก่อนคนนั้นแพ้ ใครทนไม่ไหวแพ้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาก็ดื้อใช่ย่อยนะ ต่างคนต่างดื้อใส่กันนะคะ เพราะฉะนั้นในหลายคู่ช่วงนี้ก็จะมีการเหินห่าง การหันหลังให้กันไม่คุยกัน คุยกันได้ไม่นานก็ทะเลาะกันเกิดขึ้น สิ่งที่ ชาวราศีสิงห์ต้องการนะ ชาวสองฟังนะ เขาต้องการให้คุณเปลี่ยนตัวเอง ลดความทิฐิตัวเองลง ลดความขี้โมโห ลดความ คิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ฟังเหตุผลก่อน พิจารณาดีๆก่อน หลักฐานที่ให้มามันชัดเจนแล้วหรือค่อยเอามา ว่าเขานะ เนี่ยแหละ เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนตัวเองนะคะ แล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าคุณจะเปลี่ยนแล้วจะดีขึ้นไหมความสัมพันธ์ของเรานะคะ ความขี้ประชดก็มีด้วย เหมือนกับว่าในบางกรณีนะคะ ใครสักคนหนึ่งต้องการที่จะรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง ต้องการคุยต้องการเคลียร์ก็ได้ อะไรที่ค้างอยู่ในใจอะไรที่เก็บเอาไว้เนี่ย พูดออกมาไหม เราจะได้รู้ ถ้ามัวแต่ประชดประชันแบบนี้ เมื่อไหร่จะ เคลียร์กันสักที เมื่อไหร่จะรู้เรื่องกันสักที เพราะว่าเหมือนกับว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะแสดงออกโดยการประชดไง แล้วก็ไม่พูดความจริง ไม่บอกความต้องการว่าคืออะไรออกมา เขาต้องการที่จะรู้นะคะ ยังไงก็หนีไม่พ้นการที่จะต้องทะเลาะกันนะคะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าเขาเกลี้ยกล่อมอยู่ โมโหอยู่ หงุดหงิดอยู่ ก็รอก่อนให้เขาใจเย็นก่อน แล้วค่อยเข้าไปคุยกับเขา ไม่งั้นน่ะ ไปคุยตอนที่เขาโมโหอยู่นะคะ คือในบางท่านนะ จะเป็นในลักษณะที่ ต้องเคลียร์เดี๋ยวนี้ตอนนี้ เอาให้ได้เอาให้จบ แล้วก็อารมณ์ฉุนใส่กันเนี่ย คุยไม่ได้นะคะ ถอยก่อน ถอยมาตั้งหลัก ถอยมาตั้งสติก่อน ไม่งั้นคุยกันไม่รู้เรื่องแน่ๆ พังนะคะ มีแต่พังกับพัง เพราะว่า The Death ก็เกิดขึ้นอยู่ เขาเนี่ยก็เหมือนกับว่า พร้อมที่จะไปแล้วเหมือนกันนะคะ คุยไม่ได้ก็ไปแล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พร้อมที่จะเลิกได้ทันทีเหมือนกัน เขาก็เป็นคนที่เด็ดขาดแล้วก็เด็ดเดี่ยว รักเกียรติรักศักดิ์ศรีตัวเอง ใช่ย่อยเลยนะคะ โอ้ดูเดือดเนาะ ความรักชาวราศีสิงห์ เหตุการณ์จะสงบมากยิ่งขึ้นไหมนะคะ ที่เป็นทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะ เขารัก แต่เพียงแค่ว่าเราสองคนนั้นเข้ากันไม่ได้เลย จริงใจไหมถามดีกว่านะคะ เขาอยากจะให้คุณกระตือรือร้นมากกว่านี้ หรือว่าอยากจะให้ คุณเข้าหาเขามากกว่านี้ ต้องการความชัดเจน จะเอายังไง อย่ามัวแต่หนีปัญหา ไม่พูดไม่คุยหนี แล้วก็เหน็บแนมอยู่ตลอดเวลา ก็ไม่รู้เรื่องสักทีนะคะ เขาก็ ยังหวังนะ ยังมีความหวังกับคุณอยู่ว่า สักวันหนึ่งเราจะเข้าใจกัน เราจะเคลียร์กันได้ แล้วก็ไปต่อด้วยกัน ความรักของเราจะสงบสุข มากยิ่งขึ้น จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ เขาต้องการความรักที่บริสุทธิ์ใจซึ่งกันและกัน สิ่งไหนที่อยู่ในใจก็พูดมันออกมา เคลียร์ออกมานะคะ ช่วยกันคิด ช่วยกันเคลียร์ปัญหาอยู่ตรงไหน เขาพร้อมและเขาก็ยินดีด้วยนะคะ เอาล่ะในเรื่องราวความรักของชาวราศีสิงห์ก็ประมาณนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะดุเดือดนิดนึงนะคะ ปัญหาอยู่ที่ว่า ใครสักคนหนึ่งไม่พูดความต้องการของตัวเอง จะเอายังไง จะยังไงนะคะ ได้แต่ประชดไปเรื่อยๆ ซึ่งบาง คู่รักของคุณเขาก็ไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรกันแน่ เดากันไปก็ไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นพูดมันออกมาเลยนะคะ เคลียร์ออกมาเลยนั่นเองจะได้กระจ่างสักทีนะคะ เขากำลังรอคอยให้คุณพูดมันออกมาอยู่นะคะ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัว ID Line ของแม่หมออยู่ที่ใต้คลิปแล้วนั่นเองนะคะ เข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรานั้นจะเป็นยังไงต่อนะคะ จะดีขึ้นหรือเปล่า ควรที่จะแก้ไขยังไงนะคะ บางครั้งการปรึกษากับไพ่อาจจะช่วยให้คุณเห็นแนวทางในการแก้ไข หรือว่าสบายใจขึ้นได้ไม่มากก็น้อยนั่นเองนะคะ เอาละไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ